ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับวันนี้มีตัว3ดอก3จุดกำลังจะ3ดอก4จุดยศสวยๆ บาเรต M200 ซองเงินหล่อๆนะครับผมมาดูรายละเอียดตัวละครกันครับคิว 202,000 คิว 57% Headshot 23% สวยๆครับ point เหลือน้อยนิดนึงนะครับผมแต่ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วว่าตัวมันสมบูรณ์แบบอยู่แล้วครับ นี่นะครับฉายาขาดแค่นี้ที่เหลือครบหมด มาดูปืนครับผม อาร์คถาวรครับนี่ครับ AK บอมครับปืนโค้กกระบอกแรก2 1 3 2คิด P90 ถาวรครับตัวนี้อาจจะของไม่ค่อยเหลือนะครับแต่ว่าใครอยากได้เป็นตัวหลักบาเลตหล่อๆแนะนำตัวนี้เลยครับ ปืนโค้ดหลายกระบอกด้วย7วัน1วัน1วัน6 7 1 1สไนเขียวนะครับผมดากูนอฟ CG ครับ15วัน1วัน TSG 1 Go นี่ครับ item rare กระบอกที่2กระบอกที่3ครับผม VSK และ M200 ครับ3กระบอกแล้วบาเลตครับกระบอกที่4ครับผม ซองเงินครับกระบอกที่5เหมือนจะมีพกยูซี่ด้วยหรือเปล่าวะพกยูซี่ครับผมกระบอกที่6นะครับปืนโค้ด6กระบอกนะครับตัวนี้ ใครอยากได้ตัวที่ปืนโค้ดเยอะๆแนะนำตัวนี้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีขายแล้ว นี่เลย7ตัวละครครับผม หน้ากากครับหน้ากากแดงตาขาว9วัน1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  1 7 item ครับ1วัน1ชิ้น3วัน2ชิ้น1วัน2ชิ้น1วัน5ชิ้น3วัน1ชิ้น1วัน1ชิ้น3วัน1ชิ้น1วัน1ชิ้นครับก่อ10 1วัน2ชิ้น1วัน1ชิ้น3วัน1ชิ้น1วัน6ชิ้น นี่เลยครับผม สมบูรณ์แบบเลยนะครับใครอยากจะเอาไปเป็นตัวหลักแบบเติมของใส่ตัวเป็นตัวนี้จะเป็นอะไรที่แม่งเทพมากเพราะว่าปืนโค้ดก็6กระบอกนะครับผมพี่บอกเลยว่าหายากครับ ตัวนี้ขาย 4,200 โอนหรือ wallet นะครับผมถ้าทูจะเป็น 5,000 ทรูนะครับ 4,200 เท่านั้นช้าหมดนะครับสำหรับตัวสวยๆแบบนี้พี่บอกเลยว่าช้าหมด